ปลาใหญ่อยู่ ไทยเอาตัว
ในปลาน่ะ
เออไทยไปรถยังนี่
เออเออ เออเออกูเร็ว
หันกล้องไปหาปลาเลยนะ หันไป ปลาอยู่ไหนก็หันไปนะ
วิ่งเตรียมพร้อมวิ่ง
เขาหนีเราคือได้ปลาวะ
คนบ่แม่นเนาะ โอ้
โอ้ง่ายเลย
พอเห็นปลาป่ะน่ะ
เห็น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 
ไปทางไหน
ปื้อตัวมันใหญ่เลย
โอ้ยว่าสิบ่เปียกสิ
บ่เป็นหยัง
นี่ไงสิลากขึ้นมานี่ไง
โอ้
ส่วนไงท้องแล้ว ไม่เลิกดอก
มาเลิกอยู่หญิงกูนี่
ปื้อ
สองตากูซ้
ขึ้นไปพุ่น
นี่
พุ่นได้ขึ้นไปพุ่น ย่างขึ้นไปหันไหม นี่ก็สต๊อปไปคนยังกดต่อเนื่องว่าท้ายไปตามป่าตามหยังไปทั่วบ่ได้ ไปความรู้หาไทย
อยู่เลยบ่
อืม